สวัสดีค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
หนาวมากหิมะตก
สิ่งที่สำคัญคือเอาข้อมูลข่าวสารของทางราชการเนี่ย
สวัสดีตอนเช้านะคะ
ไป
วันนี้เรา
กับคนที่ไม่เกี่ยวข้อง
มา รีวิวชุดคลุม
ซึ่งมันมีกฎหมายควบคุมอยู่
น่าฮักบอเป็นตาฮักบอจ้า
นะครับแต่ว่าเราบอกแล้วว่ากระทำไม่ได้
ดูไกลๆ
ไปบอก แต่จะมามองว่าให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนสัมภาษณ์สื่อมวลชนโดยไม่รับอนุญาตเนี่ยบอกว่าคนที่คุยด้วยไม่ใช่สื่อมวลชน
น่ารักจิ้มลิ้ม
ก็ไม่เข้าข้อหานี้แต่เขาเข้าข้อหาว่าเอาข้อมูลความลับของทางราชการเนี่ย
สวัสดีตอนเช้านะคะ
ไปเผยแพร่กับบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง
กับ หิมะ เช้าเช้ามาชม
ครับ
ความเย็นนะคะ
ครับก็คือผิดพรบตำรวจ
สวัสดีตอนเช้าเยอรมนีจ้า
วินัย หนึ่งอย่างแล้วอีกอย่างก็คือผิดพรบวินัยตำรวจกับ157
ก่อนทำงานแล้วก็ อัปเดตหิมะนิดหน่อย ขาวขนาดไหน เดี๋ยวพาแมวออกไปเดินอีก
ไม่กลัวก็หลักฐานสื่อมวลชนก็เห็นก็บอกว่าวันนี้ถ้าสื่อมวลชนมีพยานหลักฐานอื่นที่สามารถดำเนินการในข้อหาอื่นๆกับบุคคลอื่นข้าราชการตำรวจคนอื่นว่ากระทำผิดก็ส่งมาเลย เราทำโดยเปิดเผยอยู่แล้วแต่บางเรื่องเนี่ยเราไม่สามารถให้ข้อมูลในทางลึกของสำนวนได้
โบสถ์นะคะโบสถ์สาธุ
โดยตรงกับเจ้า